ประโยชน์ของสุตตะเนี่ย มีมาก นะแล้วก็ แก้ได้หลายเรื่อง นะ การมีสุตตะ แก้ปัญหาคนที่ทุศีลได้ แก้ปัญหาคนที่ราคะกล้าได้ แก้ปัญหาคน มักโกรธได้ แก้ปัญหาคนฟุ้งซ่านได้ นะ ผู้เจ้าแบ่งคนเป็นสิบจำพวกมีห้ากลุ่ม นะ ทุศีล มีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ทั้งหมดนี้สามารถไปเป็นอริยบุคคลได้ ด้วย สุตตะ สุตตะคือคำพระพุทธเจ้า ทำยังไงพระองค์บอกว่า ให้เธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร พหูสูตรคือการฟังมากฟังบ่อย หรือการสัจชายะ คือใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้าออกมา เรียกสัจชายะ จะเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตร นะนั้นถ้าเราไปดูในหนังสือสาธยายธรรมเนี่ย จะบอกพระสูตรนี้ไว้ให้ ว่าอาหารของความเป็นพหูสูตรคือการสัจชายะ สาธยายธรรม นะ ดังนั้นกระทำกิจ